สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิสาคูค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ตัววุ้นของเราก็จะมีความหนึบแล้วก็หอมหวานมันค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ สูตรนี้ค่ะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำด้วยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้สาคูเม็ดเล็กนะคะ สีละ สี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ สีละ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็หยดสีผสมอาหารลงไป สามถึงสี่ หยดค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเทใส่ตัวสาคูไว้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะทำทั้งหมด สอง สีนะคะ คือสีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะแล้วก็จะเทน้ำสีนะคะใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำสาคูของเรานะคะ ลงไปต้มให้สุกค่ะ เราจะต้มให้สาคูนะคะ สุกมีลักษณะเป็นตากบค่ะ จะไม่ให้สุกมากจนเกินไปนะคะ ให้มีเม็ดสีขาวๆอยู่ข้างในตัวสาคูแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดเตาแล้วก็ปิดฝาพักไว้นะคะ ประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ แล้วก็มาทำอีกสีนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำสาคูที่เราต้มนะคะ มาใส่ตะแกรงแล้วก็ล้างผ่านน้ำหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้เอาตัวแป้งของสาคูนะคะออกบ้างค่ะ แล้วก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้นะคะแล้วก็จะได้ตัวสาคูแบบนี้ค่ะ ที่ไม่เหนียวจนเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัววุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิค่ะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ สาม ช้อนชา จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นกะทิของเรามาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นของเราละลายให้หมดนะคะโดยใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ พอวุ้นของเราละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งวุ้นของเราเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะแบ่งวุ้นของเราเป็นสองส่วนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวสาคูที่ต้มไว้นะคะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็นำวุ้นของเรามาเทใส่พิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนเป็นรูปดอกไม้ค่ะ ใส่ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ แล้วเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของแม่เนยนะคะ ก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะแกะวุ้นนะคะ ออกจากพิมพ์ให้ดู หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะให้ดูเนื้อวุ้นของเรานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ รสชาตินะคะ ก็จะมีความหนึบๆของตัวสาคู แล้วก็หวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ วุ้นกะทิสาคูค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ